นอนหลับฝันดีนะคะ ขอลาทุกคนไปเพียงเท่านี้เด้อ ขอบคุณที่เข้ามานะคะ จนถึงจะสามทุ่มอยู่แล้ว แล้วก็ขอบคุณที่ขอเพลงเข้ามา ขอบคุณที่ให้รางวัลทุกรางวัลเลยนะคะ อุ้ยเป็นสร้อยเพชรส่งท้ายก่อนนอน ดอกกุหลาบด้วย <laughs> ร้องต่อจนถึงหกทุ่มได้ไหมเนี่ย <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ก็ต้องรีบนอนเพราะพรุ่งนี้ก็ต้องตื่นมาเตรียมอ่าดูข้าวของที่จะไปมอบให้กับน้องๆนะคะ แล้วก็ทุกคนก็ต้องตื่นไปเรียนหนังสือและตื่นไปทำงานด้วย จะมาพาทุกคนนอนดึกไม่ได้อ่าไม่ได้ เอาเป็นว่านอนหลับฝันดีนะคะ พักผ่อนเยอะๆนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ แบ่งเวลาออกกำลังกายด้วย อืม จะได้แข็งแรงแข็งแรงสู้กับโรคภัยไข้เจ็บที่มันเก่งกว่าเราในทุกวันนี้นะคะ ทุกคนต้องก้าวไปให้ได้แล้วก็ต้องอยู่รอดปลอดภัยทุกซีซั่นนะคะ เราอยู่กันมาได้แล้วก็ยังคงมาเจอเจอกันแบบนี้ได้อยู่เก่งมากนะคะอืมเราจะกลับมาเจอกันใน TikTok ในครั้งหน้าต่อไปนะคะนอนหลับฝันดีเด้อเราไปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย